เขามาเบิ่งการแสดงของช้างค่ะ โอ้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  เสียงดนตรี เสียงเพลง เสียงลิขสิทธิ์เพียบ
Wait, wait. Okay.
โอ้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 ตั้งท่าอย่างดี เอ๊เก่งแท้ช้างน้อย ช้างเตะบอลค่ะ รอบแรกยังบ่เข้าประตู ผู้รักษาประตูทำได้ดีมาก เก่งเก่งเก่ง